สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่ ขอเชิญชมการแสดงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เย็นศิระเพราะพระบริบาล
ชมการแสดงเฉลิมพระเกียรติอันยิ่งใหญ่ตระการตาจากผู้แสดงมากกว่าร้อยชีวิต ผสมผสานศิลปวัฒนธรรมล้านนา ชนเผ่า สื่อผสม และดนตรีออเคสตรา ร้อยเรียงเรื่องราวเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีผ่านการแสดงสี่องค์
บวงสรวงปวงเทวา กราบสักกาพ่อแผ่นดิน สามัคคีทั้งธรณิน เย็นศิระเพราะพระบริบาล ขอรับบัตรเข้าชมได้ฟรี ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สาม เจ็ด สี่ สอง ในวันและเวลาราชการ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบสามถึงสิบหก นาฬิกา ณ โรงละครกาดเธียเตอร์ อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว